เริ่มแล้วนะคะสำหรับคณะเอ็งกอขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงทุกคนด้วยค่ะ
มาแล้วครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะเอ็งกอแห่งศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีครับ
เดินเข้ามาอย่างสง่าและดุดันมากเลยคุณต้น
ครับนี่นะครับ โฉมหน้านะครับภายใต้หน้ากากเนี่ยเราไม่ทราบนะครับ เวลาจะออกรบเนี่ยครับเราต้องเขียนหน้าตาให้ดุดัน
ใช่ค่ะ คุณต้นสังเกตเห็นไหมคะ เอ็งกอน้อยอยู่ตรงกลาง
โอ้โห
ต้นเห็นไหมสองคน
น่ารักจริงๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ น้องสองคนนั้นอายุแค่สามขวบเองนะคะ และอีกคนนึงก็หกขวบค่ะ
โอ้โหมีความสามารถมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ลูกหลานชาวอุดรฝีมือไม่แพ้ใครอยู่แล้วค่ะคุณต้น
คณะเองกอนี่ก็เป็นหนึ่งในคณะแสดงของศาลเจ้าปู่ย่าอุดรของเรานะครับที่มีชื่อเสียงนะครับและผมก็ชอบคณะนี้มากๆเลยนะครับ ใช้นักแสดงเยอะแต่ก็มีความพร้อมเพรียงนะครับเราซ้อมกันหนักจริง
ใช่ค่ะใช่มีความพร้อมเพรียงมากนะคะ นักแสดงเนี่ยมีกว่า สองร้อยห้าสิบ ชีวิตนะคุณต้น ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ แล้วก็ระยะเวลาของการฝึกซ้อมนั้นเนี่ยใช้เวลาประมาณ สาม เดือน
โอ้โหนะครับสำหรับคนเยอะขนาดนี้นะครับใช้เวลาสั้นมากๆนะครับ
ใช่
ขอเสียงปรบมือดังๆได้เลย